This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
ประวัติศาสตร์8นาทีซีรีส์นี้นะครับยังคงอยู่กับเรื่องของประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะครับความเดิมตอนที่แล้วนะครับเราได้มีการพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งสกปรกนะครับก็คือในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2500 นั่นเองครับซึ่งในช่วงดังกล่าวเองนะครับถือเป็นอีกหนึ่งจุดพลิกผันทางการเมืองไทยที่เราจะมาไล่เรียงกันในวันนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะครับว่าเรื่องของการตรวจสอบข้อมูลและการเพิ่มเติมข้อมูลนะครับที่เป็นประโยชน์ของซีรีส์นี้นั้นได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากทางด้านของสถาบันปรีดีซึ่งทำการตรวจทานเช็คข้อมูลเพิ่มเติมข้อมูลให้ซีรีส์ประวัติศาสตร์8นาทีซีรีส์นี้เนี่ยมีความครบและสมบูรณ์ที่สุดเลยจึงอยากจะฝากเอาไว้นะครับว่าสถาบันปรีดีเองเนี่ยก็จะมีงานวิจัยแล้วก็บทความดีๆนะครับที่เกี่ยวข้องกันนะครับกับประวัติศาสตร์การเมืองในช่วงต่างๆจำนวนเยอะมากๆเฮียเองได้ใช้นะครับบทความจำนวนมากๆเลยนะครับจากทางสถาบันนี้เนี่ยมาช่วยทำในหลากหลาย episode ถ้าเกิดว่าใครมีความสนใจสามารถไปติดตามอ่านได้นะครับเพราะว่าถือเป็นงานวิจัยที่ทรงคุณค่าจากนักวิชาการที่เก่งๆนะครับของสถาบันปรีดีโดยตลอดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะถามว่าไปหาที่ไหนเราลองไปดูคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเราปักหมุดเอาไว้ให้โดยที่ถ้าเกิดท่านติดตามแล้วต้องการเชิงลึกท่านสามารถติดตามหาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับที่ทางช่องทางของทางสถาบันปรีดีด้วยนะครับ ทีนี้เราถอยกลับมาจำได้ไหมครับความเดิมตอนที่แล้วเองเนี่ยจอมพลป.พิบูลสงครามดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นสมัยที่2แล้วครั้งนี้เป็นเวลาประมาณ9ปีโดยประมาณช่วงท้ายๆแล้วครับจอมพลป.พิบูลสงครามเองตระหนักแล้วว่าตนเองนั้นมีความชอบธรรมในการดำรงตำแหน่งนี้น้อยลงเรื่อยๆหนึ่งในวิธีที่คิดเพื่อที่จะทำรงอำนาจเอาไว้ก็คือการจัดการเลือกตั้งครับและได้มีการตั้งพรรคเสรีมนังคศิลาขึ้นและมีการเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งนั่นก็คือเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2500 แต่การเลือกตั้งในครั้งนั้นถูกขนานนามว่าเป็นการเลือกตั้งสกปรกนั่นเองนะครับ สำหรับเหตุการณ์เลือกตั้งสกปรกที่ได้รับการยอมรับจากประชาชนคนไทยนี้นะครับถือว่ากลายเป็นหนึ่งในชนวนนำไปสู่การรัฐประหารยึดอำนาจจากจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ซึ่งการรัฐประหารในครั้งนั้นก็เกิดขึ้นแหละครับในเดือนกันยายนกล่าวคือประมาณ7เดือนหลังจากการเลือกตั้ง ในช่วงเวลานั้นครับทั้งฝ่ายจอมพลป.พิบูลสงครามได้ตระหนักถึงเสถียรภาพของตัวเองซึ่งตอนนั้นตั้งแต่ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยเสถียรภาพตัวเองถูกบั่นทอนลงไปเรื่อยๆแล้วก็ได้คิดถึงวิธีหนึ่งนะครับในการที่จะนำมาต่อสู้กับขั้วลูกน้องตัวเองก็คือจอมพลสฤษดิ์ซึ่งตอนนั้นเห็นภาพชัดเจนตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งแล้วว่าสฤษดิ์เริ่มต้นทิ้งห่างออกจากตัวเอง ความตึงเครียดณเวลานั้นเองนะครับก็คือความตึงเครียดที่เริ่มต้นมาจากรอยร้าวของจอมพลป.กับพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ข้างหนึ่งกับจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์อีกข้างหนึ่งโดยสฤษดิ์เองนะครับในช่วงท้ายการดำรงตำแหน่งของจอมพลป.สมัยที่2นี่เนี่ยวางตัวเป็นศูนย์อำนาจใหม่เริ่มตีตัวออกห่างศูนย์อำนาจเดิม หลักฐานปรากฏแบบนี้ครับบอกว่า1ปีก่อนเกิดเหตุการณ์รัฐประหารและการเลือกตั้งนี้นะครับก็คือในปี 2499 หรือว่า 2556 มีความพยายามนะครับจากฝ่ายจอมพลป.นายกรัฐมนตรีและพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ในการชักชวนครับให้อาจารย์ปรีดีพนมยงค์กลับมาเข้าสู่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งเพื่อดำเนินคดีสวรรคตที่ตอนนั้นยังไม่จบลง โดยหวังที่จะใช้นะครับผมเรียกกันว่า frenemy ก็แล้วกันครั้งหนึ่งเคยเป็นเพื่อนต่อมากลายเป็นศัตรูทางการเมืองโดยครั้งนี้ครับหวังที่จะใช้ปรีดีเป็นกลไกในการทวงดุลอำนาจของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ที่ฝ่ายจอมพลป.ขนานนามลูกน้องของตัวเองว่าเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมพูดง่ายเป็นฝ่ายศักดินา ว่าง่ายๆนะครับจอมพลป.พิบูลสงครามยังคงมองว่าตัวเองเป็นฝ่ายก้าวหน้า ซึ่งในช่วงการขยายอำนาจในเวลานั้นนะมีความตึงเครียดอยู่พอสมควรครับ ทีนี้ move นี้เองก้าวนี้ถือเป็นความพยายามเชิงการเมืองของจอมพลป.เพื่อที่จะใช้ชื่อและก็สถานะทางศีลธรรมของปรีดีเป็นตัวทวงดุลอำนาจของสฤษดิ์ที่ตอนนั้นขยายอิทธิพลมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ณเวลานั้นในเชิงประวัติศาสตร์แล้วไม่มีหลักฐานเป็นเอกสารทางการนะครับว่ามีการเสนอเป็นทางการให้ปรีดีกลับมาดำเนินคดีสวรรคต จอมพลป.และพลตำรวจเอกเผ่ายังคงมองว่าตัวเองเป็นฝ่ายรัฐนิยมแบบก้าวหน้าแบบเก่านะครับที่เขาเรียกกันว่า 1930s nationalism ในขณะที่ฝ่ายสฤษดิ์ณเวลานั้นถูกแบรนด์หรือถูกแปะป้ายว่าเป็นฝ่ายทหารสายอนุรักษ์ที่ใกล้ชิดกับสถาบันและได้รับการสนับสนุนจากชนชั้นนำเดิมและสหรัฐอเมริกา จอมพลป.พิบูลสงครามในกรอบเวลานั้นส่งสัญญาณว่าจะมีการใช้กระบวนการยุติธรรมพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้กับปรีดีสมัย ในนิตยสารสารคดีครับระบุบอกว่าจอมพลป.ได้เคยกล่าวกับปานพนมยงค์ซึ่งก็เป็นบุตรชายคนโตของอาจารย์ปรีดีหลังจากที่ปานได้รับนิรโทษกรรมและมาขอลาบวชในเดือนมิถุนายนของปีพ.ศ. 2500 ก็คือไม่กี่เดือนหลังจากการเลือกตั้งสกปรก ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ โดยจอมพลป.ฝากข้อความผ่านคุณปานซึ่งเป็นบุตรนะครับของอาจารย์ปรีดีเอาไว้แบบนี้ ช่วยบอกคุณพ่อของหลานด้วยนะว่าลุงอยากให้กลับมาช่วยลุงทำงานให้ชาติลุงคนเดียวสู้ศักดินาไม่ไหวแล้ว และจอมพลป.เองได้มีการฝากข้อความนะครับให้กับสังพัฒโนไทยซึ่งเป็นคนสนิทของท่านนะครับ ส่งถึงทนายความ2คนก็คือลิ่วละล่องบุญนาคและชิดเวชประสิทธิ์ ต่อมาทนายทั้งสองคนนี้เดินทางไปที่ประเทศจีนจำได้ไหมครับตอนอาจารย์ปรีดีเนี่ยลี้ภัยไปอยู่ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนตั้งแต่ปี 1949 โดยส่งทนายทั้งสองคนไปยังเมืองจีนแล้วครับเพื่อที่จะพบกับอาจารย์ปรีดีในเดือนสิงหาคมของปีเดียวกันเลยเพื่อที่จะทราบข้อเท็จจริงบางประการในฐานะทนายความของจำเลย เป็นเหมือนความพยายามเฮือกสุดท้ายของจอมพลป.ในการที่จะรักษาอำนาจเอาไว้ผ่านการรื้อฟื้นสายใยของบุคคลซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นเพื่อนกันทั้งสองเป็นผู้ร่วมก่อตั้งคณะราษฎรที่นำการอภิวัตสยามที่ก่อนหน้านี้เคยบาดหมางกันนะครับในก่อนหน้าทั้งที่เพื่อนคนหนึ่งกระทำกับเพื่อนอีกคนหนึ่งอย่างเจ็บแสบแต่พอตอนนั้นแหละครับการเดิมพันทางการเมืองมันสูงยิ่งสัจธรรมทางการเมืองที่เรียกกันว่าไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรกลับมาตอกย้ำความถูกต้องของสัจธรรมนี้อีกครั้งหนึ่งในกรอบเวลานั้นปี 2500 คำว่า frenemies หรือการเป็นเพื่อนพร้อมไปกับการเป็นศัตรูระหว่างจอมพลป.กับอาจารย์ปรีดีเป็นดั่งคำที่คุณภาสกรประมูลวงศ์ผู้กำกับสารคดี Paradoxocracy เพื่อนรักเพื่อนชังน่าจะเป็นคำที่เหมาะสมที่สุดในการอธิบายความสัมพันธ์ของสองแกนนำก่อตั้งคณะราษฎรคู่นี้ครับ กลับมาที่เหตุการณ์นะครับที่ตึงเครียดหลังจากการเลือกตั้งสกปรกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอสถานการณ์รุนแรงเป้าหมายคือการเรียกร้องให้จอมพลป.พิบูลสงครามกับพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์นะครับอธิบดีกรมตำรวจลาออกพอสถานการณ์ลุกลามครับจอมพลป.นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งให้จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ผู้บัญชาการสามเหล่าทัพเข้าไปควบคุมสถานการณ์แต่ตอนนั้นครับ จอมพลสฤษดิ์สั่งไม่ให้ทหารเนี่ยทำร้ายประชาชนที่เดินขบวนชุมนุมประท้วง และเป็นผู้นำประชาชนเข้าไปพบกับจอมพลป.พิบูลสงครามที่ทำเนียบรัฐบาลจนกระทั่งจอมพลสฤษดิ์ในช่วงเวลานั้นครับกลายมาเป็นขวัญใจของประชาชนทันทีจนได้รับฉายาตอนนั้นว่าวีรบุรุษมัคควานจากเหตุการณ์ตรงนั้นเองนะครับจะเห็นได้ว่ารัฐบาลจอมพลป.หมดความชอบธรรมในการปกครองบ้านเมืองแล้วจอมพลสฤษดิ์ก็ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเหลือแค่เพียงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกเพียงแค่ตำแหน่งเดียว 13 กันยายน 2500 ครับจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์และคณะทหารยื่นคำขาดต่อจอมพลป.พิบูลสงครามให้รัฐบาลลาออกเขาพูดผ่านวิทยุ ยานเกราะถึงผู้ชุมนุมในเหตุการณ์ในครั้งนั้นโดยมีประโยชน์ว่า พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ วันนั้นเองครับ15 กันยายนปี 2500 หรือว่า 1957 ครับประชาชนก็พากันลุกฮือเดินขบวนบุกเข้าไปในทำเนียบรัฐบาลพอไม่พบจอมพลป.ก็พากันไปบ้านจอมพลสฤษดิ์ในขณะที่จอมพลป.กำลังเตรียมจับกุมจอมพลสฤษดิ์ในข้อหากบฏแต่พอดีว่ามูฟนั้นช้าไปไม่ทันนะครับ1วันให้หลัง16 กันยายนของปีนั้นเอง 1957 2500 จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นำกำลังรัฐประหารรัฐบาล หลังการรัฐประหารในครั้งนั้นจอมพลป.ต้องลี้ภัยออกนอกประเทศไปยังประเทศญี่ปุ่นถามว่าทำไมต้องเป็นประเทศญี่ปุ่นท่านต้องไม่ลืมนะครับว่าในช่วงกรอบเวลาที่ญี่ปุ่นนั้นกำลังจะมีขยายอิทธิพลนะครับมาสู่พื้นที่มหาเอเชียบุรพาและขอที่จะใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านในการบุกไปยัง2เมืองขึ้นของ British Empire ก็คือ British Malaya กับ British Burma นี้เนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นผู้ตัดสินใจในการเปิดให้กองทัพญี่ปุ่นเดินกองทัพผ่านไปยัง2พื้นที่ดังกล่าวดังนั้นญี่ปุ่นถือว่าเป็นมิตรประเทศนะครับที่ยังคงดีกับจอมพลป.มาเสมอครับ จุดนั้นเองครับถือเป็นการปิดฉากการเป็นนายกตลอดกาลของเขาลงสิ้นสุดยุคจอมพลป.พิบูลสงคราม จากจอมพลกระดูกเหล็กที่ลี้ภัยไปยังญี่ปุ่นจบลงเป็นแต่เพียงแค่พิบูลสั่งจวบจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต จากแปลกขีตสังฆะสู่หลวงพิบูลสงครามสู่จอมพลป.พิบูลสงครามจบลงด้วยการเป็นพิบูลสั่งถึงแก่อสัญกรรมในอีก7ปีต่อมา 11 มิถุนายน 2507 1964 ด้วยวัยเพียงแค่ 66 ปีเท่านั้น เพิ่มเติมนิดนึงครับมีหลักฐานเชิงคำบอกเล่าจากครอบครัวของอาจารย์ปรีดีว่าในช่วงบั้นปลายจอมพลป.ได้มีการส่งสคส.ถึงอาจารย์ปรีดีมีข้อความสั้นๆว่า please อโหสิกรรม แม้ว่าจะไม่ได้มีการโยงกันนะครับแต่ว่าการสิ้นอำนาจโดยถาวรของจอมพลป.นี้เป็นการปิดประตูในการพาอาจารย์ปรีดีพนมยงค์กลับบ้านเกิดไปตลอดกาล อาจารย์ปรีดีเองยังคงลี้ภัยอยู่ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับต่อไปก่อนที่จะได้รับความช่วยเหลือจากโจเอินไหลในช่วงการปฏิวัติวัฒนธรรมของจีนที่ยังคงเชี่ยวกรากโดยที่ส่งตัวอาจารย์ปรีดีออกจากจีนและไปลี้ภัยต่อที่ฝรั่งเศสนะครับในปี 1970 2513 และใช้ชีวิตที่ฝรั่งเศสจวบจนวาระสุดท้ายก่อนถึงแก่อสัญกรรมในปี 2526 หรือว่า 1983 และในที่สุดครับทั้งสองท่านก็ไม่มีใครได้หวนกลับคืนสู่ประเทศไทยอีกเลย กลับมาที่พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์กันบ้างนะครับเลขาธิการพรรคเสรีมานังคศิลาหลังวันรัฐประหารในวันนั้นพลตำรวจเอกเผ่าเนี่ยยังไม่ได้หลบหนีไปต่างประเทศเหมือนกับจอมพลป.นะครับแต่ว่ายอมเข้าไปมอบตัวกับจอมพลสฤษดิ์โดยดีโดยกล่าวบอกว่าอัวมาแล้วจะเอายังไงก็ว่ามาวันรุ่งขึ้นพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ได้ลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ โดยก่อนที่จะไปนั้นพลตำรวจเอกเผ่ามีทรัพย์สินอยู่มากมายมีคฤหาสน์หลังใหญ่นะครับหลายที่นอกเหนือไปจากนี้ครับยังมีคฤหาสน์หลังใหญ่ติดทะเลสาบที่เจนีวาและใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นจวบจนวาระสุดท้ายในเวลาอีกเพียงแค่3ปี และเสียชีวิตด้วยวัยเพียงแค่50ปีแค่นั้นเอง หลังรัฐประหารไปแล้วครับจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ตอนนั้นอายุแค่51ปีเท่านั้นเองนะครับก้าวขึ้นมากลายเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดในประเทศแต่ว่าตอนนั้น เลือกที่จะไม่แต่งตั้งตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากจอมพลป.แต่ว่าตั้งพจน์สารสินขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อจัดการเลือกตั้งก็พอเป็นพิธีนะครับเป็นเวลา3เดือนเศษๆหลังจากรัฐบาลของพจน์สารสินจัดการเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วพลโทถนอมกิติขจรนายทหารรุ่นน้องของจอมพลสฤษดิ์ในฐานะที่เป็นผู้นำพรรคชาติสังคมก็ตั้งขึ้นมาพอเป็นพิธีนะครับก็รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่อยู่ได้แค่ประมาณ9เดือน แต่ว่าแน่นอนแล้วครับเป็น9เดือนที่ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์การเมืองในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นเกมที่ไม่ถนัดของกองทัพได้เลยเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยว่าไปแล้วถึงแม้ว่าพลโทถนอมตอนนั้นเนี่ยจะก้าวเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วพรรคเนี่ยคือพรรคชาติสังคมเป็นพรรคของสฤษดิ์ธนรัตน์ตัวถนอมเองเนี่ยไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคนะครับแต่ว่าถูกนำเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีจอมพลสฤษดิ์ผู้นำตัวจริงในทางพฤตินัยก็เลยออกโรงรัฐประหารอีกครั้ง 20 ตุลาคม 2501 1958 พูดง่ายเป็นการยึดอำนาจจากลูกน้องตัวเองยึดอำนาจจากพลโทถนอมนี่แหละครับโดยจอมพลสฤษดิ์อาศัยอำนาจหัวหน้าคณะปฏิวัติยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับปี 2495 และนำเอารัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการโคตรๆหรือบางคนเรียกว่าฉบับโคตรเผด็จการก็ได้ที่มีมาตราเพียงแค่20 มาตราแค่นั้นเอามาบังคับใช้ในเดือนกุมภาพันธ์ 2502 1959 สฤษดิ์ก้าวเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 11 ของไทยครับ เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2502 ซึ่งตรงนี้เองครับถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคเผด็จการทหารสมัยใหม่ที่ทรงอำนาจที่สุดยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทยครับ ทีนี้เรากลับมาดูที่รัฐธรรมนูญฉบับที่ 7 นะครับหรือรัฐธรรมนูญฉบับนี้นั่นเองก็คือรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. 2502 ที่มีมาตราเพียงแค่ 20 มาตรากันสักนิดนะครับแม้ว่าจะมีเพียงแค่ 20 มาตราแค่นั้นแต่ว่ามันยืนอยู่ยาวนานมาถึง 9 ปีนะครับส่วนหนึ่งเลยเพราะว่ามาตรา 17 เป็นกฎเหล็กที่นายกรัฐมนตรีนั้นสามารถกระทำการใดๆอันเป็นบ่อนทำลายได้เบ็ดเสร็จ รวมทั้งการจำคุกประชาชนหรือแม้แต่การประหารชีวิต คำถามก็คือถ้าจะถามว่าแล้วนิยามคำว่าบ่อนทำลายคืออะไรจึงสามารถที่จะจัดการได้ก็ไม่มีใครรู้ไม่มีการระบุชัดเจนแต่เอาเป็นว่ามันคือมาตราแห่งเผด็จการเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในยุคนี้ ทีนี้ฟังชื่อจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์แล้วนะครับรวมถึงมาตรา 17 นะครับหลายคนอาจจะคิดว่าตัวแกนี้เนี่ยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรียาวนานซะเหลือเกินแต่อันที่จริงแล้วเนี่ยนะครับจอมพลสฤษดิ์เนี่ยดำรงตำแหน่งเพียงแค่4ปีกับ9เดือนพูดง่ายๆไม่ถึง5ปีดีด้วยซ้ำกล่าวคือกุมภาพันธ์ 1959 ถึงปี 1963 แต่เอาเป็นว่า4ปีนี้เป็น4ปีที่มีรากฐานของสังคมไทยในหลายมิติ โดยเฉพาะยิ่งเลยเรื่องของการวางรากฐานเศรษฐกิจสมัยใหม่ทีนี้กลับมาดูการเมืองโลกกันบ้างครับยุคของจอมพลสฤษดิ์ถ้าเกิดว่านับตั้งแต่การรัฐประหารจอมพลป.ก็คือปี 1957 นี้นะครับประมาณสัก5ปีหากเทียบกับการเมืองของสหรัฐแล้วก็จอมพลสฤษดิ์ถือว่าดำรงตำแหน่งในช่วงการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีดไวท์ไอเซนฮาวเวอร์เชื่อมต่อกับยุคของจอห์นฟิตซ์เจอรัลด์เคนเนดีหรือว่า JFK ช่วงนี้มันคือช่วงที่สงครามเย็นนี้เนี่ยในอินโดจีนค่อยๆเร่งอุณหภูมิมากขึ้นจนร้อนระอุ มองในภาพของเอเชียครับในยุคนั้นยุคที่เวียดนามภายใต้การนำของเวียดมินเพิ่งเอาชนะฝรั่งเศสได้ในสมรภูมิเดียนเบียนฟู 1954 และถูกแบ่งออกเป็น2ประเทศโดย Conférence de Paris หรือว่าการประชุมที่ปารีส ตอนเหนือก็จะมีโฮจิมินห์แกนนำขั้วคอมมิวนิสต์เป็นผู้นำส่วนตอนใต้ก็จะมีโงติ่งเสียมหรือว่าคนไทยเรียกว่าโงดินเดียมเนี่ยเป็นผู้นำแน่นอนว่าโงดินเดียมเองเอนเข้าข้างสหรัฐอเมริกาหากว่าเป็นกัมพูชาช่วงการดำรงตำแหน่งนะครับของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์คือช่วงที่เจ้านโรดมสีหนุทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชามีนโยบายที่เอียงไปเข้าข้างสาธารณรัฐประชาชนจีนก็แปลกด้วยนะครับตัวเองเป็นเจ้าแต่ว่าเอียงเข้าข้างของจีนแทนที่จะเป็นเอียงเข้าข้างโลกเสรีอย่างสหรัฐและเจ้านโรดมสีหนุนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเวลานั้นประกาศชัดเจนว่าไม่ชอบอเมริกา ในยุคนั้นเองครับสหรัฐกับไทยก็เหมือนกันกับยุคก่อนหน้านั้นคือยุคของจอมพลป.พิบูลสงครามกล่าวคือในเชิงนโยบายการต่างประเทศนั้นเรากับสหรัฐอเมริกามีความสัมพันธ์แนบแน่นระหว่างกัน ที่สำคัญมากๆครับมี2ด้านก็คือทั้งสองประเทศนั้นเป็นมิตรทั้งในเชิงของความมั่นคง และเป็นมิตรในเชิงของเศรษฐกิจด้วย ในยุคเวลาดังกล่าวเองสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนไทยในหลายด้านรวมถึงด้านเศรษฐกิจด้วยนโยบายที่สหรัฐเองช่วงนั้นคือการสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศพันธมิตรของตัวเองเพราะสหรัฐอเมริกาเชื่อว่าถ้าชีวิตของคนเรามีมิติเศรษฐกิจไปแล้วก็จะไม่สั่งสมกำลังเพื่อทำสงครามอันนี้เป็นบทเรียนหลังสงครามโลกครั้งที่1ที่ถูกนำมาใช้หลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ในยุโรปเองสหรัฐอเมริกาให้เงิน Marshall Plan กับประเทศยุโรปเพื่อฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ ที่ญี่ปุ่นเองสหรัฐอเมริกาก็ให้เงินเหมือน Marshall Plan ในการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจต่อมาก็ทำแบบเดียวกันที่เกาหลีใต้ไต้หวันและแน่นอนประเทศไทยเช่นเดียวกันครับแนวความคิดแบบนี้นะครับก็ตรงกันนะครับกับยุคของรัฐบาลเผด็จการทหารของจอมพลสฤษดิ์ที่มีนโยบายในการเร่งรัดพัฒนาเศรษฐกิจไทยตามแนวทางของธนาคารโลกซึ่งธนาคารโลกเองถือเป็นสถาบันการเงินนะครับที่ถูกก่อตั้งขึ้นในช่วงการประชุมเบรตตันวูด1ปีก่อนจบสงครามโลกครั้งที่2เพื่อที่จะเป็นตัวกลางในการที่จะให้ประเทศที่กำลังฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนั้นกู้เงินเพื่อเอาไปฟื้นเศรษฐกิจของแต่ละประเทศ ถ้าเราสังเกตจะพบนะครับว่าไทยเองมีแผนพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับแรกก็คือช่วงนี้นั่นแหละครับก็คือช่วงปี 2504 ปีที่ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมแล้วครับซึ่งก็ตรงกับช่วงของจอมพลสฤษดิ์และจุดตรงนี้เองนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของเศรษฐกิจไทยยุคใหม่ ที่มีการใช้สโลแกนบอกว่าน้ำไหลไฟสว่างทางดีมีงานทำ ในช่วงเวลานั้นครับการเมืองความมั่นคงอันนี้เรื่องหนึ่งแต่ในมิติเศรษฐกิจแล้วครับสฤษดิ์เริ่มต้นรื้อโครงสร้างการบริหารงานด้านเศรษฐกิจการคลังขนาดใหญ่และเริ่มต้นในการชักชวนผู้มีความสามารถเข้ามาทำงานด้วยเนี่ยมากมาย มีหลายบุคคลที่มีความสามารถเข้าไปครับแต่มีบุคคลหนึ่งครับซึ่งถือได้ว่าเป็นปูชนียบุคคลผู้วางรากฐานเศรษฐกิจไทยจากวันนั้นสู่วันนี้ ท่านจะเป็นใครและคุณูปการของท่านนั้นซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญขององค์การยูเนสโกนั้นมีต่อประเทศไทยในมิติใดบ้างเดี๋ยวตอนหน้าเรามาติดตามกันทั้งมิติเศรษฐกิจและมิติวิวัฒนาการการเมืองของไทยในยุคดังกล่าวและต่อมาครับ